เช้า สวัสดีเช้า เรือบอกทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเป อยู่กับช่วง XD XD ร้องไห้ 999 เอ้ยเจ็บเอ้ย อยู่กับช่องผมด้วย IUX 311แล้วนะครับผมนะ วันนี้เล่น Squid Game เดี๋ยวรอก่อน มันนานนะ โอเค แค่ซูมซูมซูมกดเลย กด กด กดวงเชียร์เชียร์ เดเป เดเป โอเค เราไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ได้เติมหรอก เออ นั่นแหละ ไม่ได้เติม มันกระตุกด้วยนะทุกคน จะบอกไว้ ตอนที่น้องมา เน็ตหลุด แต่พอน้องไป เน็ตกูเรียบร้อยเลย ใช่ เน็ตโคตรเยี่ยมขนาดอยู่ไกลนะ อุ้ย เงา เงา นอน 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 นี่ไง โอ้โห Squid Game เอ้ย เยอะ ตกไหมเนี่ย ตกแมป ไม่ตก เค กระตุกมาก คือคนมันเยอะนะครับทุกคน เอา 0 วิแล้ว ไปทันไหมวะ โอ้ โซยเชี่ย วันที่ 2 แล้ว อันนี้ สวัสดี นายเล่นมา 2 วันแล้วเหรอ ปิดเพลงได้ไหมเนี่ย มันจะติดลิขสิทธิ์หรอ ไม่รู้ ปิดเพลงไว้ก่อน คือมันติด ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ เหมือนลุงตู่เลยกู มันขยายไม่ได้แล้วเว้ย ขนาดนี้ก็ได้ ขยายไปด้านในไม่ได้นะ โอเค แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง แค่นี้แหละ ผมว่าจะเอาแบบนี้ แบบนี้เลยแหละ มันกระตุกแน่ อุ้ย มันเกมค้างอ่ะ เอ้า ทำไมมันเข้าไปอ่ะ เกมค้างเหรอ ไม่มี Robux ออกจากแมปวันนั้น บาย บายบาย ออกแมป ไม่ มันคนเยอะแฮะ คือ นะครับ เขาได้เล่น แต่ในมือถือค่อยได้เล่นทีหลัง ช่างเถอะ ถุย ถุย เลิกก่อน นี่ไงมาแล้ว กดไปเลย ปิ้ว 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 เนี่ย เด็กนี่ต้องเดินเลยเนี่ย อยากเห็นเดินโป้ง ต่อไปนี่ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้มาแล้ว พูดเร็วไม่ได้ เจ็บปาก ย คือปากร้อนในอะ แต่ถ้าพูดอีกแบบเป็นภาษาใต้อะเหรอ เจ็บปาก แบบปากแดงๆ เป็นหลุม มันเป็นหลุม แค่นั้นแหละ เข้าใจนะ ใครเข้าใจ ใครจะเข้าใจเล่า เรียกยังไงก็ได้ เรียกว่าวงกตก็ได้ หรือว่าเรียกว่าคาเนคิ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ คลิปมันจะยาวไปเนี่ย กี่นาทีแล้ว กินไปกี่นาทีแล้ว สควิดเกม เจริญพร เจริญพร 3 นาที ช่างมัน โอ้ย เล็บดำยังไม่ออกนะครับผม คือล้างแล้วมันไม่ออกอะ อุ้ย กระตุกแน่ กระตุกแท้ ดูดิทุกคน 0 วิอย่างนั้น นั่นยัง รีบไป อ้าว อ้าว เฮ้ย โอเค โอเค เมื่อกี้เกิดการคอมบั๊ก ใครเปิดเพลงเรียววะ มันติดลิขสิทธิ์ มันติดลิขสิทธิ์นะเพื่อน กูอัดคลิปอยู่ บักบวบ อย่าเปิดเพลง โอเค คลิปไม่เคยเปิดเพลง อาจารย์โคโจ ผมสีนั้น อาจารย์โคโจ อุ้ย มีสายเติมเยอะเลยทุกคน ดูดิ โอ้ ดูดิ โอ้ย สายเติมเยอะ แต่อย่าโชว์บ่ได้ แกคนมันไม่มีตังค์ เนี่ย 132 คือมันต้องดูจริงนะทุกคน ดูเวลาไง ตรงนี้ก็ได้ มันไม่มีใคร 29 28 แล้วถ้าตกอัน 2 นาทีนี่หมด ก็เหลือแค่ 1 นาทีแล้วนะ โอ้ ไม่ขวดละ โคตรยาวเลยซ่า ใครคนไทยบ้างวะ กูว่าไอเด็กนี่มันน่าจะไอ้นู่นมากกว่านะ กูว่ามันเพิ่งเล่นแหละ แม่ง ดูดิ มันแบบ ผมว่ามันไอ้นู่นมากกว่านะ คือ เจ้าเถอะ เฮ้ย ภาษาญี่ปุ่น ญี่ปุ่น กินไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ว่า 5 นาทีละ 5 นาทีอะ เจ้ากระป๋อง ทำไมไม่อ่านฟรีไฟร์ล่ะครับ มันดึกแล้วเนี่ย เสื้อ จะเอาคลิปไปลงตอนเช้าแล้วกัน วันพฤหัส ตอนนี้วันพุธนะ เออ จำไว้ คลิปดอง ใช่ คลิปดองฮะ คลิปดอง ดองเอาไว้ลงพรุ่งนี้ แล้วมันจะไม่มีอะไรทำ วันนี้ลงคลิปไปแล้วนะ กระต่าย สร้างบ้านยังไม่เสร็จเลย บ้านยังไม่ถึงไหนเลย แกอย่าไปข้างฉัน เอากระทิงฉันไป กี่วิแล้วเนี่ย โอ้ย กระตุกแท้ ตรงไหนวะ นี่ไง โอ้ย 45 อย่าบัง ปึ้ง ต่อไปยี่ปะตะบะเล็บบะบีบะลู เฮ้ย ใครวะ แม่งส่งแต่สติกเกอร์ อ๋อ นี่ไง พูดภาษาไทย ใครคือคนไทย <laughs> ใครคือคน แม่งมีหัวเราะกันด้วย คนอังกฤษเด้อ ไอ้เสิร์ช เดี๋ยวลงไทยให้ก่อนเพื่อน เพื่อน เดี๋ยวลงให้ ไหนภาษาไทยวะ นี่ไง ไทย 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 อ่ะ กูส่งไปเลย อ่ะ เอาไป กูคนไทยเพื่อน ควายคนไทย ที่ไปซื้อลำไยนอกโลก กู เอ้า กูกดไทยไปแล้วนี่ ทำไมไม่ขึ้นมา เออ เอ โอ สามเหลี่ยม เฮ้ย เลข 0 วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม นี่ไง กูว่านี่ แมปอะไรวะ อันนี้ มันกระตุก อ้าว ดับเหรอ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เอ้า คุณ เอ้า เชี่ยนี่ ทุกคน อ้าว ผมขอจบคลิปแล้วกันนะ คือ เดี๋ยวแบบมันจะลงไม่ได้ ถ้ามันถึง 11 ถึง 18 นะ มันลงไม่ได้จริงๆ คน มันจะขึ้นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปดองด้วย 18 เดี๋ยว 18 อ่ะ นาที อ่ะ จบก่อนนะ บ๊ายบาย คืออยากได้อินโทรอะ ไออินโทรที่มันเขียนว่าอินโทร อินโทร อินโทรเลยเหรอ คือกูทำเอง ใช่ กูทำเอง 100 ถึง 1 ล้านซับ เดี๋ยวเปิดหน้า เออ เดี๋ยวเปิดหน้า จริงๆ ตอนที่ไม่ใส่แต่งหน้าอะไรเลย <laughs> ไม่ครับ ไม่